สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.อังคี ศรีภคากร จากศูนย์วิจัยยานยนต์และระบบขนส่งอัจฉริยะ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ใครที่ติดตามข่าวทางด้านเทคโนโลยียานยนต์นะครับ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยคงจะได้ข่าวดีนะครับ ท่านนายกนะครับในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบนวัตกรรมของประเทศนะครับ ได้ให้นโยบายลงมาว่าจะส่งเสริมประเทศไทยให้เป็นฮับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งในก้าวแรกเนี่ยกระทรวงคมนาคมก็ได้รับลูกนะครับ แล้วได้ให้นโยบายว่าในการจัดซื้อจัดจ้างรถเมล์ล็อตใหม่นะครับ ก็เคยติดตามข่าวก็คงจะทราบว่าจะมีการจัดจ้างรถเมล์ล็อตใหม่นะครับ ซึ่ง 489 คันเนี่ยก็จะเป็นรถ NGV ไปเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่เหลืออีกประมาณ 2,700 คันเนี่ยก็จะได้รับนโยบายมาเป็นจัดซื้อจัดจ้างเป็นรถเมล์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งโดยนโยบายการผลักดันดังกล่าวเนี่ยทางประชาชนทั่วๆไปอย่างเราเนี่ยก็คงคาดหวังได้ว่าเราจะได้รับการบริการนะครับที่ดีขึ้นนะครับจากรถเมล์ไฟฟ้าล็อตใหม่นี้พร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าล้ำหน้าจริงๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมในฐานะของหัวหน้าศูนย์วิจัยยานยนต์และระบบขนส่งอัจฉริยะนะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการวิจัยและพัฒนาในเรื่องของยานยนต์นะครับ ยานยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ และเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยเราก็เห็นถึงความสำคัญนะครับว่าการจัดจ้างรถเมล์ล็อตนี้เนี่ยจะเป็นการบุกเบิกเทคโนโลยีของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ จึงอยากจะแชร์แง่มุมในทางวิศวกรรมนะครับว่าเราจะทำให้การจัดซื้อจัดจ้างล็อตนี้เนี่ยมีเป็นประโยชน์ต่อทั้งทางด้านบริการของประชาชนนะครับ แล้วก็ในการพัฒนาระบบนวัตกรรมของประเทศได้อย่างไร โดยในวันนี้จะกล่าวถึง 3 ส่วนนะครับ ก็คือการกำหนดสเปคของรถนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้ลดค่าดำเนินการได้นะครับ จะกล่าวถึงการตรวจรับนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้ได้ความปลอดภัยในการใช้บริการ แล้วก็การเดินรถนะครับ ว่าทำอย่างไรให้สามารถที่จะได้บริการที่ดีที่สุด โดยในส่วนแรกนะครับก็คือค่าดำเนินการในการเดินรถนะครับ อันนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าค่าดำเนินการในการเดินรถเนี่ยขึ้นกับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ นับตั้งแต่ราคารถตอนต้นนะครับ ราคาแบตเตอรี่นะครับ ราคาสถานีชาร์จไฟฟ้านะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ารถเมล์ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องการสถานีชาร์จไฟฟ้า ก็จะเป็นปัจจัยในเรื่องราคาส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการดำเนินการ ระหว่างที่รถเดินทางไปเนี่ยก็จะมีการใช้พลังงาน ก็ต้องมีการจ่ายค่าพลังงานนะครับ มีการบำรุงรักษานะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็เมื่อรถหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ยก็ต้องมีการกำจัดซากนะครับ ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยจะรวบรวมกันเข้ามาเป็นค่าดำเนินการของการจัดจ้างจัดใช้รถเมล์ไฟฟ้า ดังนั้นจะเห็นได้ว่าค่าดำเนินการเนี่ยจะขึ้นกับหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานกี่ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินรถว่า 1 วันเนี่ยจะเดินทางใช้ระยะในการเดินรถไกลกี่กิโลเมตรนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่า ปัจจัยต่างๆนี้จะทำให้การเดินรถเนี่ยมีราคาสูงหรือมีราคาต่ำเนี่ยก็จะต้องมีการพิจารณากันอย่างดี ซึ่งในการศึกษาวิจัยเนี่ยเราได้พบว่าถึงแม้ว่าปัจจัยต่างๆจะมีมากมายนะครับแต่ปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับที่จะมีผลต่อราคาในการดำเนินการนะครับก็คือระยะวิ่งของรถต่อวัน แล้วก็อายุการใช้งานของรถว่าอยู่ได้กี่ปีนะครับแล้วระยะวิ่งมีความสำคัญอย่างไรนะครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถไฟฟ้า 1 คันเนี่ยเพื่อระยะวิ่ง1เนี่ยมีได้หลาย option นะครับคือรถอาจจะมีแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่นะครับก็จะวิ่งได้ไกล เพราะฉะนั้นก็จะต้องการจำนวนสถานีชาร์จที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นราคาแบตเตอรี่จะแพงแต่ว่าราคาของการติดตั้งสถานีชาร์จก็จะน้อย หรือนะครับจะเป็นรถที่มีแบตเตอรี่ขนาดเล็กนะครับซึ่งก็จะต้องการชาร์จบ่อยๆนะครับชาร์จหลายๆที่นะครับก็จะต้องการราคาในการติดตั้งสถานีชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเพื่อระยะการวิ่งรถ1เนี่ยจะมี option ของตัวรถเนี่ยได้หลายแบบ ดังนั้นด้วยลักษณะเฉพาะของรถไฟฟ้าเช่นนี้เนี่ยการกำหนดสเปคจึงมีความสำคัญนะครับการกำหนดสเปคที่เหมาะสมจะขับเคลื่อนการพัฒนานวัตกรรม การกำหนดสเปคที่เหมาะสมจะให้การบริการสุดท้ายที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นข้อแนะนำในส่วนนี้เนี่ยก็คือการกำหนดสเปคเนี่ยไม่ควรจะไปจำกัดอยู่เฉพาะการกำหนดที่ขนาดของแบตเตอรี่นะครับหรือว่าขนาดของมอเตอร์ หรือว่าจำนวนของอุปกรณ์ต่างๆ แต่ควรจะมุ่งตรงไปที่คุณภาพการให้บริการนะครับว่าในระบบที่จะจัดซื้อจัดจ้างนี้เนี่ยจะให้ระยะการเดินรถการันตีได้สักเท่าไหร่นะครับจะให้อายุการใช้งานการันตีได้สักเท่าไหร่ตอนนั้นเป็นเรื่องของการกำหนดสเปค และในส่วนที่2นะครับก็คือการตรวจรับจะทำอย่างไรให้ได้ตัวรถที่มีทั้งการบริการที่ดี แล้วก็มีความปลอดภัย ในส่วนนี้นะครับตามขั้นตอนของการพัฒนายานยนต์ในระดับสากลเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าจะมีการพัฒนานะครับการประกอบการผลิตเท่านั้น แต่การที่รถจะมาใช้งานนะครับไม่ใช่ใช้งานได้ แต่ว่าใช้งานได้ดีเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนที่เรียกว่า test and validation นะครับก็คือการทดสอบและประเมินสมรรถนะ ดังนั้นข้อแนะนำนะครับคือตามมาตรฐานโลกเนี่ยการตรวจรับเนี่ยจะต้องมีการทดสอบและประเมินสมรรถนะทั้งตัวรถนะครับแล้วก็ตัวส่วนประกอบที่สำคัญ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดจะเน้นลงไปก็คืออยู่ที่แบตเตอรี่นะครับว่าจะต้องมีการทดสอบตัวรถแล้วก็แบตเตอรี่นะครับเพื่อจะยืนยันได้ถึงการบริการได้ดีนะครับแล้วก็การที่มีความปลอดภัยในการใช้งาน และในส่วนสุดท้ายในการเดินรถนะครับโดยเฉพาะรถไฟฟ้าเนี่ยตัวสถานีชาร์จมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็เช่นเดียวกันไม่ใช่การออกแบบรถการออกแบบแบตเตอรี่ต่างๆ ที่ดีที่จะให้การบริการที่ดีที่สุดนะครับการที่เลือกตำแหน่งเลือกจำนวนของสถานีชาร์จ ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆที่สุดเช่นกัน ในเมื่อการลงทุนในระดับหลายพันล้านนี้นะครับถูกคาดหวังว่าจะให้การบริการในเป็นการยกระดับการบริการจริงๆนะครับข้อเสนอแนะก็คือควรจะมีการจัดวางเส้นทางรถเมล์ใหม่นะครับพร้อมกันไปด้วยนะครับซึ่งเมื่อจะมีการจัดวางเส้นทางรถเมล์ใหม่แล้วเนี่ยก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าการติดตั้งสถานี ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยในจำนวนต่างๆและในตำแหน่งต่างๆเนี่ยให้การบริการที่ดีที่สุดในระดับของราคาที่ต่ำที่สุดนะครับกล่าวโดยสรุปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยจะได้ถูกผลักดันให้เกิดการสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นนะครับซึ่งก้าวแรกที่จะเกิดขึ้นที่เราจะประสบกันได้จริงๆเนี่ยก็คือบริการที่จะเกิดขึ้นจากรถเมล์ล็อตใหม่ที่จะเป็นรถเมล์ไฟฟ้านะครับซึ่งเราก็จะมีความคาดหวังว่าน่าจะให้การบริการที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการผลักดันนวัตกรรมการผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไปได้ในคราวเดียวกัน ขอบคุณครับ